ฮัลโหลสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่ใน Minecraft กับ iSMP อีกแล้วนะครับผมเดี๋ยวในคลิปนี้นะครับเราจะมาสร้างอะไรบนดินกันบ้างนะครับหลังจากที่คลิปที่แล้วเราสร้างข้างล่างนี้เนาะนี่ตัวฐานใต้ดินของ Nerf มันเนาะที่มันมีแบบว่าลิลิธกับอดัมนะครับแต่ว่าตัวนี้ผมสร้างเป็นลิลิธเนาะคือในเรื่องมันก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาผมก็งงเหมือนกันนะฮะสรุปตัวนี้มันคือลิลิธนะครับเห็นมีคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วเนาะก็ตามนั้นเลยฮะตัวข้างล่างตรงนี้ก็ไม่ใช่ลาวานะครับมันคือของเหลว LCL ต่างหากนะครับ อีกแล้วคนที่ไม่ดูก็จะงงๆนะเราไปดูกันได้เนาะก็เป็นน้ำส้มๆเหมือนกันนะครับเขาเรียกกันน้ำส้มเนาะในเรื่องก็เดี๋ยวเรามาทำต่อในภายภาคหน้านะสำหรับใต้ดินนี้นะครับเดี๋ยววันนี้เราขึ้นไปดูข้างบนกันบ้างนะฮะเราอยู่ข้างล่างจนเบื่อละเดี๋ยวข้างบนตรงนี้นะครับเราจะมาสร้างคาเฟ่กันนะครับผมจะสร้างแถวๆตรงนี้นะเดี๋ยวจะทำการเตรียมพื้นที่เนาะแล้วก็ผมได้ทำการเตรียมตัว Litematica มาเรียบร้อยแล้วนะครับใครที่ทันดูไลฟ์นะครับก็จะเห็นผมนั่งสร้างอยู่นะใน Creative Mode เนาะเพื่อที่จะเอามาสร้างใน iSMP นั่นเองนะนั่นก็คือคาเฟ่หลังนี้นั่นเองนะฮะบางคนอาจจะอ๋อแล้วนะว่าแบบเฮ้ยคุ้นๆนะอะไรเงี้ยนะก็ผมหยิบสิ่งก่อสร้างมาจากอนิเมะอีกแล้วนะครับมันคือคาเฟ่ไลโครีคอนั่นเองนะครับจากเรื่อง Lycoris Recoil เนาะช่วงนี้ก็จะมีสิ่งก่อสร้างจากอนิเมะเยอะนิดนึงนะครับก็ทำไงได้ก็คนมันชอบก็เดี๋ยวเรามาดูคร่าวๆนิดนึงนะครับคือเราสามารถเดินเข้าไปในอันนี้ได้เนาะแบบแปลนมันก็จะมองเห็นข้างในด้วยเนาะ แต่ว่ามันจะแบบมึนๆนิดนึงนะคือผมก็แบบเนี่ย ก็มีการตกแต่งภายในเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราก็มาสร้างตามแบบนี้เลยนะอันนี้คือทำใน single player เนาะ นี่เป็นไง โอ้โหประเด็นคืออะไรครับทุกคน ประเด็นคือของที่ต้องใช้เนี่ยเรามาดูกันของที่ผมต้องใช้นั้น โอ้ my god คือ <laughs> มันบึ้มมากนะครับ คือไอ้ที่มันแบบใช้เยอะๆเนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่นะเนี่ยที่มันใช้จำนวนแบบ 2,000 เงี้ยไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะว่าเป็นไม้เนาะไปซื้อเอาก็ได้อันนี้ก็ไปขุดเอานะ แต่ที่มันแบบลำบากก็คือโอ้โหดูมีกี่ชิ้นล่ะ นะมันค่อนข้างที่จะเยอะนะเนี่ย นะเราก็ต้องเตรียมให้ครบนะเพื่อที่จะสร้างร้านอันนี้ขึ้นมาเนาะ ซึ่งก่อนที่จะสร้างเราก็ไปเตรียมของกันดีกว่านะฮะ ก็เดี๋ยวเรากลับไปดูที่บ้านนะว่าเรามีของอะไรบ้างนะฮะแล้วก็ถ้ามันอันไหนไม่มีก็เดี๋ยวมาซื้อเอาแล้วกันเนาะโอเคทุกคนตอนนี้ผมก็ทำการเอา sandstone ไปเผานะเพื่อที่จะได้ smooth sandstone มาใช้เนาะ แล้วก็ตัวดินตรงนี้เราก็มีอยู่แล้วเนาะดิน glass block ตรงนี้มาดูนะต้องใช้อะไรเพิ่มอีกนะฮะ ปึ๊บ prismarine นะ prismarine ผมไปยกจากด้านบนมาแล้วต่อไปที่เราต้องเตรียมนะก็คือ brick นะแล้วก็มี dirt ด้วย dirt อันนี้นับด้วยเหรอรู้สึกว่าเรามี brick หรือเปล่านะโอ้โห น้ำตาจะไหลขอแชร์มีอยู่58อันเนี่ยนะตายละมันใช้เท่าไหร่นะ8 stack โอเคก็หลังจากเราเตรียมมาสักพักนะฮะตอนนี้ก็ค่อนข้างมีของเยอะแล้วเดี๋ยวเรามาดูว่าเหลืออะไรอีกบ้างนะมันจะมีบางอย่างที่เรายังเอาไม่ได้แน่ๆนะเพราะว่าเราไม่มีนะอย่างเช่นแบบ brick อะไรพวกนี้เนาะอันนี้ก็รอเผาอยู่เนาะแล้วก็ strip อันนี้เดี๋ยวผมเอาเป็นไม้ธรรมดาไปวางแล้วก็เดี๋ยวเอาขวานเฉาะเอานะครับอันนี้ก็ไม่นับแล้วกัน อ่ะก็จะเหลือคร่าวๆอีกประมาณนี้นะครับดูไอ้พวกนี้แบบอย่างละชิ้นแบบของตกแต่งนะฮะอ่ะแล้วก็จะมี brown candle นะอันนี้ผมอยากรู้มากว่าเรามีหรือเปล่านะครับจำได้ว่าเราไปหลอยตัว warden มาเนาะที่เราไปไล่ขุดเทียนทุกอันในไลฟ์นะครับอันนี้ไงเรามี candle เต็มไปหมดเลยนะ แต่เราไม่มี brown candle นะฮะเราก็เดี๋ยวเอามาย้อมนิดหนึ่งนะฮะมันก็น่าจะได้ละ เอ๊ะมันก็ยังพอมีอันที่แบบยังไม่ได้ย้อมอะเนาะแล้วก็ลุยเลย เรียบร้อยสีน้ำตาลอันที่เหลือก็ไม่น่ามีปัญหาอะไรนะมันก็เป็นวัสดุจากหินไม่ก็จากไม้อะไรพวกนี้นะเหลือแค่บางอันที่แบบ หายากๆหน่อยตอนนี้ก็คือ brick นี่แหละ ไม่แน่ใจว่าร้านกายขายหมดหรือยังอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าพิสูจน์นะฮะจำได้ว่าเคยมีขาย อาจจะไปดูร้านในถ้ำนะร้านในถ้ำอาจจะมีเนาะ วิธีเข้า <laughs> วิธีเข้าก็ง่ายมากนะตรงนี้น่าจะมี ของนี่ไงนี่อยู่ร้านนี้ เย้ น้ำตาจะไหลแต่หมอบอสเขาก็ใช้ brick เหมือนกันนะเนี่ย หรือว่า โมชิโมชิ ดึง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 ปุ้ง หมดเหมือนกันเหรอเอาไปนว่าเดี๋ยวเราไปหาเองแล้วกันนะทุกคน let's go ตรงนี้ก็น่าจะมี brick อยู่เหมือนกันนะฮะเดี๋ยวลองดูว่า มีหรือเปล่าจำไม่ได้ละไม่ได้มานานเหลือเกินไอ้พวกนี้มันขาย brick อยู่นะฮะ ไม่แน่ใจว่ามีแลกไว้หรือเปล่าถ้ามีแลกไว้นี่จะกรี๊ดเลยกรี๊ดจริงด้วยโอเคก็เดี๋ยวเราแลกจากตรงนี้ก็ได้เนาะมันไม่น่าใช้เยอะหรอกมั้งไม่น่าใช้เยอะโอ้ my god ไม่น่าใช้เยอะก็8 stack อยู่เหมือนกันนะเนี่ย ทำเป็นเล่นไปทุกคนก็แป๊บเดียวอยู่เหมือนกันนะเนี่ยดูดิ ปึ๊บปึ๊บเนี่ยโชคดีที่เรายังมีแบบว่าเนี่ย sugar cane สต็อกไว้นิดหนึ่งนะน่าจะพอพอดีนะตรงนี้โอเคทุกคนถึงเวลาที่เรารอคอย นี่เขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้ว เขียวเขียวโอ้โหเขียวหมดเขียวหมดโอเคทุกคน all clear เท่ากับว่าเราสามารถไปสร้างได้แล้วนะครับตอนนี้โอเคเราก็ไปลุยพื้นที่กันเลยดีกว่า let's go และตอนนี้เราก็ได้มาลงพื้นที่จริงกันแล้วนะทุกคน ก็สรุปแล้วผมน่าจะสร้างไว้แถวๆนี้แหละโดยที่เราจะสร้างให้มันลอยๆไว้ก่อนนะครับอาจจะตลกนิดนึงเนาะเดี๋ยวเรามาเก็บงาน ทีหนึ่งแล้วกัน ผมว่าประมาณนี้กำลังดีนะมีทะเลด้วยเป็นไงสองฝั่งเลยฝั่งนู้น <laughs> ฝั่งนู้นมีฟาร์มฟลามิงโก้นะโอเคเดี๋ยวเรามาเริ่มสร้างกันเลยดีกว่านะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะที่สำคัญ อย่าลืมที่จะอัด replay ด้วย <laughs> ไม่งั้นเราก็จะไม่มีช็อตสวยๆใช้กันนะฮะก็ถ้าพร้อมแล้วตัดเข้า replay ชุบ โอเคทุกคนก็เสร็จแล้วนะครับผมสำหรับตัวคาเฟ่เนาะก็เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะต้องแบบปรับพื้นที่ตรงนี้สักหน่อยนะก็คือตอนนี้มันเป็นแบบพื้นลอยๆ <laughs> แล้วก็มีร้านอยู่ข้างบนนะฮะก็เดี๋ยวก่อนจะพาไปดูข้างในก็เดี๋ยวเรามาปรับพื้นที่กันนิดนึงก่อนแล้วกันนะฮะ พระอาทิตย์ยามเช้านี่มันสดชื่นจริงๆนะกับคาเฟ่อันใหม่ของเราโอ้โหช่างเป็นมุมที่อ้าว What the ก็เสร็จเรียบร้อยนะผมสำหรับคาเฟ่ไลโครีคอเนาะก็เปิดให้บริการแล้วนะครับตอนนี้ยังไม่มีถนนตัดผ่านความเจริญยังไม่มาถึงนะความเจริญมันอยู่แค่แถวๆนั้นเนาะก็เดี๋ยวผมกะว่าจะตัดถนนนะมาแถวๆนี้ในอนาคตนะฮะโอเคเดี๋ยวพาเดินดูรอบๆนิดนึงนะครับนี่รอบๆก็จะมีแบบ detail นะตรงนี้ก็จากตอนที่มันลอยๆอยู่ตอนนี้มันก็แบบเป็นภูเขาเนินๆขึ้นมาแล้วนิดนึงนะข้างหลังก็จะไม่ค่อยมี detail เท่าไหร่นะเพราะว่าตอนดูแบบมันแบบมองไม่เห็นเนาะมีคนอยู่ข้างในด้วยเดี๋ยวเราไปทักทายคนข้างในหน่อยดีกว่านะไปแล้วก็เข้าคาเฟ่นี้กันนะทุกคนนี่มีพนักงานต้อนรับอยู่ข้างหน้าด้วย อิรัชชัยไม่ใช่นี่หว่านี่มันทาคินะด้านในก็ค่อนข้างที่จะถอดแบบมาจากอนิเมะนะครับนอกจากไอ้ตรงเนี้ย จริงๆมันไม่ควรเป็นทางขึ้นเนาะมันเป็นแบบประตูอีกอันนึงอะเนาะแต่ว่ามันคือพื้นข้างนอกมันสูงอะแล้วผมไม่รู้มันเชื่อมยังไงนะผมก็เลยทำเป็นบันไดอย่างนี้แล้วกันนะส่วนฝั่งนี้ก็คือเหมือนในอนิเมะเป๊ะเลยนะนี่มีแบบเคาน์เตอร์อยู่ตรงนี้เนาะแล้วก็จะมีแบบพื้นที่นี่เป็นเสื่อแล้วก็นั่งเล่นบอร์ดเกมกันเนาะในอนิเมะถ้าใครดูแล้วก็จะมีด้านบนนะครับชั้นบนก็จะเป็นแบบนี่เป็นโต๊ะเหมือนกันก็คือมองข้างนอกเหมือนจะใหญ่นะครับแต่เข้ามาข้างในปุ๊บก็แบบก็มีแค่นี้แหละนะเพราะว่ามันแบบมันค่อนข้างที่จะเน้นแบบเป็นเปิดโล่งเนาะก็คือไม่ค่อยแบ่งห้องอะไรเยอะนะเป็นแบบห้องเดียวใหญ่ๆแบบนี้นะฮะก็เดี๋ยวสิ่งสุดท้ายที่เราจะทำในคลิปนี้นะครับนั่นก็คือเติมตัวละครเข้าไปนั่นเองนะเหมือนตอนที่เราทำบาร์หมกหมูเนาะแล้วก็จะเติมน้องทาคินะเข้าไปเนาะเราจะได้ไม่ต้องเอาเซเนล่าซิกมาคอสเพย์ยืนตรงนี้นะผมก็เตรียมตัวชุดกับ armor stand มาแล้วนะฮะก็เดี๋ยวกะว่าจะใส่เป็นทาคินะกับจิสโตะเนี่ยแหละทุกคนมันจะมีแบบตอนหนึ่งของอนิเมะนะครับที่แบบน้องนอนกันอยู่บนเสื่อตรงนี้เนาะ ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ armor stand เราเนี่ยมันจะนอนได้หรือเปล่าเดี๋ยวต้องลองดูนะโอเคก็เรามาลองกันเลยดีกว่า ปึ๊บแล้วก็วางใส่เสื้อใส่กางเกงให้เรียบร้อยนะฮะเดี๋ยวค่อยเอาหัวมาใส่แล้วกันเนาะมันก็จะมีหนังสือเทพอันนี้นะครับแล้วก็ใช้เหมือนเดิมทุกคนทีนี้เราจะทำไงให้มันนอนในนี้มันไม่มีให้นอนเนาะมีแต่นั่งอะ โอเค ทุกคนผมว่าผมยอมแพ้ละหลังจากที่ผมปรับไป <laughs> ปรับไปปรับมาแล้วมันกลายเป็นอย่างนี้ได้ไงวะเนี่ยโอ้ยไม่ได้ไม่ได้โอ้ตาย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 เอาไปว่าให้น้องนั่งเสื่อตรงนี้แล้วกันนะฮะ โอเคหลังจากที่ทะเลาะกันมานานเอาไปอีกแล้ว เอ้ย ทีนี้เดี๋ยวเราทำชุดให้น้องดีกว่านะเรามาดูชุดน้อง ทาคินะจะเป็นสีกลมมะสีกลมเนาะ ก็เดี๋ยวเราก็ผสมสีกลมให้น้องนิดนึงโอเคแล้วก็มาใส่ใน Armor Stand นะครับทาคินะคนนี้แล้วกัน ไม่ใช่ ไม่ใช่เราจะเปลี่ยนเองทำไมล่ะทีนี้หัวทาคินะก็ อันนี้ไม่ใช่ทาคินะเนาะทุกคนอันนี้คือคอสเพย์เซเนล่าซิกนะครับเพราะฉะนั้น Let's go เราได้หัวทากินะแล้วนะทุกคนนี่โอ้ยน้องนะดูน้องคอสั้นๆไงไม่รู้เนาะโอเคประมาณนี้โอเคต่อไปก็คือจิสโตะนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาจิสโตะกลับเข้ามาก่อน โอเคเรียบร้อยมาแล้วนี่ไงจิสโตะของเรา <laughs> โอเคพร้อมนะจิสโตะนะ มาแล้วจิสโตะโอ้โห มาบรึบแบบนี้เลยนี่อ้าวลืมใส่ชุดโทษโทษโทษ แต่จิสโตะไม่ได้ใส่สีแดงทั้งตัวนะเนี่ยเพราะรองเท้าเห็นไหมอย่างน้อยรองเท้าก็แบบสีเทาๆแล้ว เพราะฉะนั้น เราจะย้อมสีแดงหมดไม่ได้เนาะปึ๊บ เรียบร้อยทุกคน น่ารักมากอ่ะเราก็ปรับแขนน้องนิดนึงนะฮะ อ่ะเอาไว้งี้แล้วกันนะทุกคนเหมือนกำลังแกล้งกันอยู่เดี๋ยวอันนี้อาจจะต้องหันหัวนิดนึงนะหันเข้าหากันโอเคทุกคนก็เอาไว้วันนี้แล้วกันนะสำหรับฉากตรงนี้เนาะ อ่ะจริงๆมันต้องมีอีกหลายคนแหละแต่ว่าแบบผมเอาแค่2คนนี้ก่อนละกันเนาะหลักๆอ่ะไหนๆก็เอา armor stand มาแล้วนะครับเราก็ตั้งไว้ก่อนละกันเดี๋ยวอนาคตอาจจะมาใส่ใครเพิ่มก็รอดูนะฮะโอเคแล้วก็ใส่เสื้อใส่กางเกงฝากไว้ก่อนนะฮะใครจะไปรู้อาจจะเป็น maid ฟุกมานั่งตรงนี้ก็ได้ โอเคครับแล้วผมก็ขอจบคลิปเท่านี้นะครับผมเราก็ได้สร้างร้าน Lyco Recall เนาะเพื่อเป็นการฉลองการจบซีซั่นของ Lycoris Recoil แล้วกันนะครับใครที่ยังไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้นะฮะก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย อุ้ยเรนเดอร์จีเต็ง